ผู้ตัดสินในสนามครับวันนี้ ต่อไปเป็นรายนามนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ผู้มาเยือน นักกีฬาทั้งสองทีมครับ คุณนะครับเราเป็นผู้ชมที่ดีครับสำหรับเจ้าบ้านในวันกับ นักกีฬาทีมจังหวัดสงขลา สิบเอ็ดตัวแรกเป็นผู้รักษาประตูประสิทธิ์น่วมสาลา ผู้เล่นหมายเลขสองอิทธิพล โอ้ แล้วก็นี่คือการทางพี่น้องชาวสงขลาครับโอ้โห โก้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  โอ้โหครับ โอ้โหสนามตรงนี้แน่ ประธานสโมสรนวพลนันบินไปก่อนกลางโต๊ะเลยครับ
ก็จริงๆแล้วเด็กเราเล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะครับก็แต่ว่า สงขลาเองก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนบอลที่ไม่ให้กำลังใจทีมเรามันทำให้ทีมเกมมันสนุกแต่จริงแล้วเรา เราพลาดเองในช่วงท้ายซึ่งผมว่าเกมน่าจะสกอร์น่าจะออกศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่ามันก็เป็นถือว่าเป็นโชคดีของสงขลาครับ
แพ้แบบนี้ครับ สองแมตช์นี้มีสามแต้มโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นเป็นไงมองมองยังไงครับ
ก็ ยัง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 สรุปไม่ได้นะครับเพราะผมว่าระยะเวลายังอีกยาวเพราะว่าแข่งกันอีกนานแต่ว่า จุดบอดที่เราเห็นของทีมเราก็ต้องกลับไปแก้ไขก็คือในในตำแหน่งของศูนย์หน้าที่เราต้องคงคือตอนนี้จริงๆแล้วเราทีมเราหาศูนย์หน้าอยู่ซึ่งคงถ้าดูผลนั้นนี้แล้วเราคงต้องหาให้ไวกว่านี้ครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้นักเตะเรา สิบเอ็ด คนเลยนะฮะมาต่ำกว่ามาตรฐานทุกคนเลยฉะนั้นวันนี้ก็เราไม่ได้โทษนักเตะแต่เราอาจจะเป็นการจัดการในเรื่องของการเดินทางหรือการพักผ่อนซึ่งยังไม่ดีพอครับ
ล้าไหมครับเดินทาง
ก็มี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 ส่วนนะครับเพราะว่านัดที่แล้ว ที่เราเล่นกับแบงคอกเราเล่นได้ดีกว่านี้แต่วันนี้ประสิทธิภาพของผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนต่ำกว่ามาตรฐานอย่างที่ผมเรียนนะครับ
เอ่อ ก็ดีใจนะครับที่เก็บสามแต้มแต่ว่าเกมเราเนี่ยยังยัง ยังขาดกันเกินนะครับก็ถือว่าวันนี้ดวงดีด้วยแล้วก็อีกอย่าง เอ่อเขาเรียกว่านี่ครับฟุตบอล ครับมันมันมันมีลุ้นได้ตลอดนะแต่ว่าเราเราเป็นผู้เก็บมันไม่ได้อย่างนั้น นะครับ
ก่อนก่อนมาเนี่ยดูเป็นรองแคมป์เดย์ได้ไปภาคสนามบุกเลยมองทีมตัวเองว่าไงครับตอนนี้
คือจริงๆเนี่ยสงขลาเนี่ยนะครับเรา เรามีความเสี่ยงว่าเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเราจะเปิดเกมบุกไม่ไม่ว่าเจอทีมไหนครับคือชื่อชั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นรองแต่ว่าเอ่ออย่างผมทำฟุตบอลเนี่ยผมคิดอย่างเดียวว่า ทำไงให้คนเข้ามาซื้อบัตรเนี่ยดูบอลได้สนุกที่สุดนะครับส่วนผลแพ้ชนะเนี่ย มันอยู่ในเกมข้างในนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือวันนี้ต้องขอบคุณมากที่คนสงขลาได้ได้ได้มีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วก็ กลับมาดูบอลที่เขาชื่นชอบอีกครั้ง
สองแมตช์ในบ้านไม่แพ้เลยสี่คะแนนโอกาสในบ้านนะต่อไป
คือ ผมผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าฟุตบอลเนี่ยมันมีแพ้ชนะก็ได้แต่ว่าแต่ว่าวันใดที่ที่ผมได้คุมอยู่แล้วก็ ทีมยังเล่นอยู่ เราจะเล่นได้เต็มที่ทุกนัดแล้วก็ที่สำคัญคือเรายิงประตูให้เยอะมากที่สุดครับ
พูดถึงซานโตสนิดนึงครับซานโตสลูกยิง
เอ่อลูกนี้นะผมบอกให้ว่า ถ้ายิงอีกครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นความสามารถที่ที่ที่แต่ละทีมเนี่ยไม่สามารถหานักเตะแบบนี้ได้นะครับคือคือถ้าใคร มีดีแล้วก็มีเอ่อมีความสามารถก็ ก็น่าจะเก็บไว้นะครับ
ถามพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งเกมนี้แฟนบอลเข้ามาเยอะกว่าเกมที่แล้ว
คือก็ก็ตามที่เห็นนะครับว่าแฟนบอลเข้ามาเยอะคือก็ต้องบอกเลยว่า จากผลที่ออกมาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ทำให้แฟนบอล ชาวสงขลาเนี่ยมีความสุขที่สุด จากที่เราปลดล็อกทีมเรา ตั้งความหวังไว้เยอะเกมแรกอาจจะอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางแต่เกมนี้เป็นปลดล็อกของทีมแล้ว เกมต่อไปเนี่ยนี่นี่มันเป็นแค่จุดจุดเริ่มต้นมากกว่าแต่เราสามารถจะทำจุดเริ่มต้นที่ดีได้ หลังจากนั้นก็คือ ผู้เล่นเราเนี่ย จะต้องมีความมุ่งมั่นให้มากยิ่งกว่านี้อีกเพื่อจะเพราะเกมมันเกมมันมันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ